สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ ก็ เดี๋ยวมื้อนี้ FarmerBoy ไอ้สิมาตัดหญ้าสวนปาล์มน้ำมันเนาะครับก็ พาบัก จอนนี่แหละครับจอนนอนไล่ ก็ มา ตัดหญ้าเนาะครับ ตัดหญ้าปาล์มน้ำมันเดี๋ยวมาเบิ่งหน้างานกันคร่าวๆก่อนครับ เป็นยังไงแน่ครับพี่น้อง หก ได้ใจวะครับหน้าฝนเนาะครับ กะ ผู้ใดที่ปลูกปาล์มน้ำมันกับ ช่วงแรกๆครับช่วง สามสี่ ปีแรกก็น่าจะเจอคือจัง FarmerBoy นี่แหละเนาะครับ อันนี้ก็ ปาล์มสองปีเนาะครับ กะต้นปาล์มก็แทบจะมองไม่เห็นนะครับ อ่าอ่าพอจะมองเห็นเนี่ยครับต้นปาล์ม แต่ว่า หญ้าเป็นจังไดนะครับตัดอยู่ทุกปี หกคักหกเนี่ย คลิปย้อนหลังก็มีนะครับคลิปที่มาไถกบอ่า พวกหญ้าพวกนี้แหละ แต่ว่าไถกบมันก็บ่ค่อย work ครับมันอ่า สิว่าจังไดล่ะ มัน ผานมันไอหญ้ามันเกาะผานครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ไถบ่ได้ครับ ก็เดี๋ยว FarmerBoy ได้เครื่องตัดหญ้ามาแล้วเนาะเดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งกันครับ อ่าเบิ่ง before ไว้เด้อครับเบิ่งก่อนตัดแล้วก็ after หลังตัดอีกเที่ยนึงครับว่าเป็นจังไดเดี๋ยวไปเบิ่งมุมมองทั้งรถกันเลยดีกว่าครับ ก็ได้หางตัดหญ้ามาใหม่เนาะครับ กับวิดีโอไอ ตอนที่ FarmerBoy ซื้อหางตัดหญ้าก็เดี๋ยว FarmerBoy แปะไว้ไอลิงก์ด้านบนแล้วก็ไว้มอง end screen ครับท้ายตอนท้ายของวิดีโอนะครับ นี่นี่นี่ อ่าครับเบิ่งมุมมองจากบนรถกันครับเป็นยังไงครับหกดีบ่ เดี๋ยว ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ครับผม อ่า เดี๋ยว FarmerBoy ลองปรับหาเบิ่งก่อนเด้อครับว่า เอ้มัน มันไอ้ต้องใส่ในย่านใดในเล่งใด ก็ตอนนี้ FarmerBoy กับเพิ่งใส่ครั้งแรกคือกันครับ ก็เดี๋ยวบ่บ่รู้ว่า มันปรับจังไดมันจังสิอันนี้ดี แต่ว่าตอนนี้เท่าที่ลองเบิ่งอ่ะ FarmerBoy เจอปัญหาครับว่า พื้นที่ของ FarmerBoy อ่ะมัน มันไอ้บ่ราบเรียบเนาะครับ มันเป็น ไอ้เป็นขี้ไถเป็นเป็นโน่นอ่ะ เป็นเป็นโน่นขึ้นนะครับ มันมันบ่เรียบเสมอกัน มันก็เลยปัญหาว่าไอ้ ใบตัด หญ้าของ FarmerBoy อ่ะไปขูดเอา เอาดินนะครับ กันนี่เดี๋ยวมีวิธีแก้อยู่ก็คือมันต้อง ปรับขาขึ้นอีกอะครับ แต่ว่ามื้อนี้ FarmerBoy ไอเอามาลองมึงก่อนเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่า วิธีแก้พวกเนี่ยมันจะแก้ได้จังไดครับ ก็เดี๋ยวลองคร่าวๆเบิ่งก่อนครับ อันนี้ลองตึงแขนมันเข้าอีกครับ จุดนี้มันเครื่องตัดหญ้ามันให้โตได้อยู่แล้วครับ แต่ว่า FarmerBoy ลองหมุนหาเบิ่งซื่อๆดอกครับว่า แบบใดมัน มันมันจะเหมาะกับ การตัดหญ้าครับ ไป เดี๋ยวไปลองเบิ่งไหมครับ การรอบที่ใส่กับ FarmerBoy ใส่ อ่า ที่หนึ่งพันหกร้อยรอบเลยครับ ใส่พีดีโออ่า แบบ ห้าสี่ศูนย์ อี FarmerBoy เลือกใส่ห้าสี่ศูนย์ อี ครับ มันมีห้าสี่ศูนย์กับห้าสี่ศูนย์ อี เดี๋ยวลองเบิ่งไหมครับ ครับ เป็นจังไดเนี่ยครับพี่น้อง นี่ แฟนดีบ่วันนี้ นี่ครับ ผลงานของบักจอนกับเครื่องตัดหญ้า โอ้ พอตัดออกแล้วเห็นของดีหลายเลยครับ ก่อนหน้านี้บ่ได้หม่นเข้ามาเบิงบ่ได้ลุยเข้ามาไอ้บุกป่าเข้ามาเบิงครับ กล้วยกับมะละกอสุกหลายเลยครับ ตอนนี้ก็ เอาซ้ำนี้เนาะครับ เพราะว่าตามร่องอย่างเดียว มันติดพวกต้นกล้วยต้นมะละกอนี่ครับ FarmerBoy จะหันตูดเข่าตัดกับมันก็ เยอะเกินครับ หลายโพดละ พุ่นครับ จนสุดพุ่น กะเนื้อที่ก็น่าจะประมาณหาไร่นะครับ ที่ตัดอยู่นี่ก็ใส่เวลาแค่แป๊บเดียวครับ ชั่วโมงกว่าๆเนี่ย เดี๋ยว พาไปเบิ่งขาม ขามพาไปเบิ่งฟังพุ่นดีกว่า มันมีสองฝั่งนะครับ อันนี้เป็นร่องน้ำ โอ้ย กระโดดข้ามมาวะ อ่า นี่ครับ อันนี้เป็นทางรถวิ่ง เพื่อที่จะไป สวนปาล์มอ่าอีกรุ่นนะครับ อันนั้นรุ่นเจ็ดแปดปีแล้ว น่าจะเก้าปีด้วยซ้ำไปครับ เพิ่งตัดไปตะกี้ อ่า FarmerBoy ไปถ่ายให้ดูไม่ทันครับ ก็ เดี๋ยวมาดู โซนนี้ก่อน นี่โซนนี้ก็ โล่งเตียนเหมือนกันไม่ต้องห่วงเลย เป็นไงครับดูสวยงามสะอาดตา ปัญหาคือ ก่อนหน้านี้ FarmerBoy ไถไว้ครับเป็นผานบุกเบิกก้อน ก้อนที่ไถเนาะ ไอ ไอดินที่ไถอะครับมันมัน มันไม่สม่ำเสมอมันไม่ราบเรียบว่างั้นเถอะ นี่ครับอย่างเงี้ย เจอใบเครื่องตัดหญ้าก็ ตัดไปทำให้รถหมดกำลังด้วยแล้วก็ ไม่รู้ว่ามีเอฟเฟกต์กับใบตัดหญ้าเยอะไหมเดี๋ยว FarmerBoy ไปบุกดูครับ ไป เปิดดูว่าใบมันเสียหายขนาดไหน อย่างพวกเนี้ย FarmerBoy ก็ใช้วิธี วิ่งสลับฟันปลาเนาะ ร่องไหนที่ไม่มีต้นกล้วยหรือมะละกอก็พอจะตัดได้ครับแต่ร่องที่มี กล้วยกับมะละกอก็จะเป็นอย่างนี้ ตัดไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยเอาเครื่องตัดหญ้าแบบเข็นหรือว่าแบบไอ้สะพายครับแบบเหวี่ยงมา ค่อยๆเก็บ เก็บงานตามโคนเนี่ย แต่แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ต้นปาล์มเราก็จะได้รับแดดเต็มที่รับแสงเต็มที่ เพื่อให้ได้สงเคราะห์แสงเนาะเพื่อการเจริญเติบโต หญ้าพวกนี้ก็เป็นปุ๋ย ก็เป็นอินทรีย์วัตถุต่อไป ก็ คราวนี้ก็คงจะได้มาตัดเรื่อยๆครับ ก็ ท้ายนี้ก็ ลำลา พ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้เนาะ เพราะว่า เดี๋ยวก็จะได้ไปตัดอีกไร่อื่นไปน่าจะไปลุยปาล์มใหญ่ด้วยไม่งั้นก็ ที่สวนข้างบนนั่นครับ ก็ลากันไปครับมีเรื่องสอบถามยังไงก็สอบถามมาได้ครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ก็ FarmerBoy ขอ ลาพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ